เรียนคณะทำงาน KM Team สชปแปด คณะทำงาน KM Team สชปห้า และผู้เข้าร่วมกิจกรรม KM BUDDY ทุกๆท่านนะคะ การจัดกิจกรรม KM BUDDY ครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการ เอ่อ เป็นเวทีถ่ายทอดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามแผนการจัดการความรู้ของสชปแปด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการของกิจกรรมการแบ่งแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ เค เอ็ม Day ค่ะ ซึ่งสชปแปด แล้วก็สชปห้า นะคะ ได้ร่วมกิจกรรมนี้มาเป็นปีที่สามแล้วนะคะ ขณะนี้ และก็ได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือเป็นอย่างดีในการดำเนินกิจกรรมทุกครั้งนะคะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วค่ะ ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผชชชปแปด นะคะ นายประหยัดกมลพัฒนะนะคะ ในนามของประธานคณะทำงาน KM Team สชปแปด กล่าวต้อนรับคณะทำงาน KM Team สชปห้า อย่างเป็นทางการและดำเนินกิจกรรม KM BUDDY ด้วยค่ะ
คำว่า KM BUDDY คือเราเราร่วมมือกันเพื่อจะ ถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้กันและกันนะครับ ของเรา ได้เดินทางไปที่สำนักห้ามารอบหนึ่งแล้วก็คือคุณพิพัฒน์นะครับองค์ความรู้ที่เราไป ไปถ่ายทอดก็เป็นเรื่อง Water Daily นะครับ ซึ่งหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์กับสำนักห้า สำหรับวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสำนักห้านะครับ ที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้เรา ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะตั้งใจฟังนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่สำนักห้ากรุณาให้เกียรติมามาถ่ายทอดให้เราเนี่ย มีประโยชน์นะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ เคยเคยไปฟังมาแล้วที่สำนักห้านะครับ ก็ งั้นขอขออนุญาตเข้าเป็นทางการก็ขอมอบเวทีให้ทางสำนักห้านะครับดำเนินการต่อนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะน่ารักทุกท่านเลยค่ะขอบพระคุณจริงๆนะคะ